สบายดีป้าลุง สบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องน้องอรอีกแล้วป้าลุงมื้อนี้
สบายดีป้าลุง
ได้ยินแต่เสียงป้าลุงเอ้ย
แม่น ตอนนี้ขับรถอยู่
ซูเปอร์โหลดเฮามื้อนี้ให้น้องเยื่ยมขับรถให้ป้าลุง เฮาสิไปไสเนาะ จะพาเฮาลงไฮ่นาเด้
ลุ้นป้าลุง ว่าสิไปไส
แม่น
ก็ว่าสิอยู่เถียงอยู่ อยู่ซื่อ
ซูเปอร์โหลดใหม่
แม่น
พาเฮาไปลงฮ่องเด้ อือฮึ ส่ำป้าลุงสิตาลาย กล้องสั่น โตนคุ้ม เฮามาหยังอยู่นี่บาดนี้เนาะ เด้นะเขาเจ้าอยู่ ค้ำลงอีก ค้ำลงอีก มันสิกลับหลัง น้องเยื่ยมสิพาเฮาไปไสป้าลุง เฮ็ดอีหยังอันนั้นน่
ะ เเอา
ตย
จัก 5,000
เอ
อ ตำสาดนะบ่
เข้าไปเนาะ โอ้
อันนี้เตยป้าลุงเอ้ย เตยบ้านเฮาเลย เขาเจ้า
กี้มันไม่ใหญ่ อันอยู่เราก็เฮ็ดอย่างนี้
เจ้าสิไปตำสาดเนาะ ปะ ไปเบิ่งนำลาวปะ
เด้อ บาดนี้คือสิได้ตก
สบายดีป้าลุง เย็นมื้อนี้เย็นเนาะ
แม่น กกไม้หลาย เฮามาหยังเนาะบาดนี้เนาะ ไปป้าลุง นำหลัง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ สังเกตป้าลุง มันอยู่เทิงมันอยู่สูงป้าลุงเอ้ย นี่
เหลือง
หมากนาว แต่ว่าเอิ้นอีกอย่างหนึ่งก็หมากใหญ่แบบนี้เขาจะเอิ้นหมากส้มป้าลุงเอ้ย ป้าหากว่าหมากส้มโอ
หน่วยใหญ่เนาะ
โอ้ โอ้ โทษดกอันนี้ป้าลุงเอ้ย
ก็ มันบ่ต่อยง่ายเด้อ
โอ้
ถ้าอยากจะขมือตึง
มันอยู่สูงป้าลุงเอ้ย ใหญ่กว่าฮอดกระปั้นอีก
นาที
หมากนาวสีว่าซั่น กระปั้นเฮายังน้อยกว่าป้าลุง
ปิดโลดเห็นหน่วยได้มันเลี้ยงปิดโลด
หน้าปะค่ะมันคือ
เอาโลด
ป้าลุงพุ่นน่ะ
เอาเชิงเลย
ดกอะไร
บ่ถึงบ่
ไม่เห็นเรื่องอะไรกันนะ
หมากนาวสีเขาจะเอิ้นเนาะ
เป็นอะไรใหญ่เนาะเป็นตะกี้
แม่น
อันเขากินสมได
บ่ แต่แรกเราบ่เคยกิน
เขากอยน้ำตาล มันเป็นยาพร้อมได้
นี่
เขากอยน้ำตาลแหละปะไปแจวันดิ เขาก็
แม่ป้าลุงโอ้ยตอบแสงมาทางนี้
ที่ปลาลูกต่ำ
ให้ก็หมากอันนั้นเนาะหมากเกี้ยงหั้นนะ คือกันกับหมากเกี้ยงอะ
ปาดบางนาวลงเขาสูดอุ้ยน้ำลายออกของเขา
แปลว่ากินไม่ได้
เบื่อ เป็นอีสานคือเบื่อเลิก
มันจะแม่นดก
โอ้เมื่อไรเดี๋ยวเขาเอาใหม่เกี่ยว
เอาใหม่ตัวจะเอามาดิก็เอาละ มันอยู่สูงบ่ลูกเอ้ย
หน่วยสูงหน่วยต่ำแล้วหน่วยต่ำมันก็ผัดเด็กแด้
แม่น บ่เข้ากล้องเฮาแล้วมันสิหน่วยน้อยๆที่จริงหน่วยเฮาอีหยังนี่ เจ้าอยากซ้ำหมากส้มโอพู้นแหละ โอ้
ต่อยมาเป็นนะแม่น
มันก็มีคนมาซื้ออยู่บ่แม่เฒ่า อ๋อ เขาอยู่ไกลนี่ย่านไผย่านเขาเจ้าบ่ฮู้เด้
พวกมาซื้อไก่เขาก็มาซื้อเอาละ
อ๋อ
เขาก็เอาไปขายต่อเขา
เนาะไปขายบ่อนอันเขาเจ้าตีไก่นี่ไงได้ขายดีอยู่จ้ะ หาเอาหาพันเด้อ มันหล่นหลายหน่วยเลยเด้อนี่
หน่วยกูบ่เกาะหน่วยกูเกาะผัดบ่หล่นหน่วยกูบ่เกาะผัดหล่น
<laughs>
ปวดเธอบึง
ข้าพเจ้าบอกก็เอามันงามันเลยหมากมันเลย เด้
นี่
ว้าถูกปะลุงเอ้ย
คือบ่อยากหล่นแท้
มาซื้อได้ปะลุงเอ้ยอยู่หน้าพี่แหละอยู่หน้าทางไปหน้าน้องเยี่ยมพี่แหละปะลุง
โอ้ยบ่เคยมาบ่เคย เป็นหน่วยยังเขาบอกกิน
ก็อยู่หน้าอาจารย์เฮาเดี๋ยวไปลงเลยก็เป็นหน้าอาจารย์บนเราก็ไปสอนอยู่หั่นเนาะตอนกี้เฮาก็เคยมาเกี่ยวข้าวอาจารย์อยู่ในนี่แหละ
แม่ปะหน่อย
เอ้ามันเห็นกูให้กูบ่เห็น
5,000ได้บักหลายปะลุงเอ้ย
เป็นตาออนซอนเนาะเนี่ย
แม่น เฮาก็บ่ได้ซื้อมาไว้อยู่เฮือนผู้ใดหมากผู้ใดผู้บ่แม่นบ่หรือมันหล่น
เอาเลย บ่แล้วถังนี่แล้ว
แต่มันบ่หล่นเนาะ
โอ้ยจำหนึ่งบ่หล่นเด้อ
อ๋อเอาไหมคะ
พี่หน่วยหนึ่ง
ขอบใจหลายๆ 5,000ก็ได้บักหลายหน่วย ที่จริงเลยหน่วยบักใหญ่บ่ลงไง มาเถอะ5,000เฮาหั่นนะ
มันเป็นแบบว่า
<laughs> ตำได้หลายเถื่อ
ใส่ตู้เย็นไว้เด้อ
ไป
นี่ตู้เย็น
ให้น้องเยี่ยมเอามาใส่ตู้เย็นไว้เลย
ของเถาอันนั้นดอก
อ๋อ
ของไม่เถาหันได้ฮะกับเอาออกมาปลูกอันนี้
อ๋อ
กับพริก แบบมันตายเอาออกมาปลูกไว้
ต่อไว้ต่อปลูกไว้ขายก็จักว่าได้ว่าจัก
จักแล้ว
เพราะว่า ส่วนน้อยได้สิเห็นแถวบ้านเฮายังบ่มีละกกสองกกเท่านั้น5,000ได้เต็มถุงยางบักใหญ่ คักๆ จะเวิร์กสเวกเอามาจะไปขับรถ ตัวเป็นชูเฟอร์รถ โอ้
มาแต่ไสเฮ้ย มาแต่ไส
ซื้อน้ำ ว้าย กำลังสิย่วงขึ้นรถสิไปป่าเฮาเลย ไป บักนาวครับลุง ได้บักลาย แม่น กลับเที่ยงน้องเยี่ยมเลยบัดนี้ปะลุงเอ้ย ในทางไปหน้าน้องเยี่ยมนี่แหละบ่อนกกมันกะ มื้อนี้เนี่ยมีเมนูตำแน่นอนปะลุงเอ้ย รอลุ้น แม่นเพราะว่าเฮามาซื้อบางนาวนี่ต้องมีเมนูตำแน่นอน
ว่าได้
มา
ถ้ามาซื้อมันจะได้หน่อยเดียว
แม่นแสดงว่าเฮามาซื้อได้หลาย
มะนาว
คือแม่ตามาซื้อมื้อนั้นได้5,000ได้หาหน่วยบ่
แม่
นี่เฮาได้เป็น10พู้นเด้นี่
ไม่บอกว่าไปให้ ไป
ผู้10กว่าหน่วยผู้12หน่วย เฮาก็บ่ได้ซื้อมาไว้อยู่เรือนเนาะ เพราะมันน้ำมันหลายเนาะหมากนาวเนาะ
เอาเมื่อนะเลย คันเมื่อโลก น้ำท้ายแท้เนี่ย
แม่นมัน แบบอย่างหนึ่งเขาเอิ้นว่า หมากนาวสีหมากนาวใหญ่ มาฮอดนี่ก็ส่งมาประกวดแล้วป้าลุงเพราะว่าฮอดเที่ยงแล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ป้าลุง สบายดี